ตำรวจสืบสวนเหนือโชว์ฟอร์ม ใช้แผนล่อโจรแก๊งปล้นมืออาชีพ ช้างวัดประดู่ ถูกตำรวจซ้อนกลสั่งจับตาย ขณะพาสมุนรอจังหวะ ดักปล้นเงินแสน เสี่ยใหญ่บ้านจัดสรรที่ดิน หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ตำรวจซุ่มกำลังเข้าจู่โจม แต่ถูกถล่มก่อนดวลกันสนั่นหวั่นไหว กลางถนนกลางวันแสกๆในที่สุดแก๊งโจรถูกเป่าดับ3ศพหนีรอดหวุดหวิด2เผยประวัติหัวหน้าแก๊ง เป็นไอ้เสือนักปล้นมืออาชีพ ก่อคดีมาหลายท้องที่ และเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรนั้น เรามาติดตามพร้อมกันที่นี่ เหตุการณ์เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นก่อนเวลา 13 นาฬิกา ของวันที่ 16 ธันวาคม 2529 เมื่อสายของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุดกองกำกับการตำรวจนครบาลเหนือ ได้รายงานถึงพันตำรวจเอกประมวล นีลคุปผู้กำกับการตำรวจสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือ ว่าภายในวันนี้เวลาประมาณ 13:30 น.จะมีกลุ่มแก๊งโจรกลุ่มหนึ่งจะคอยดักปล้นทรัพย์เสี่ยใหญ่ เจ้าของกิจการบ้านจัดสรรที่ดินอยู่ที่อำเภอรังสิต จังหวัดปทุมธานีจะเดินทางมาเบิกเงินแสนที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงตลาดบางเขนเขตบางเขนกรุงเทพมหานครขอให้รีบดำเนินการหรือหาทางป้องกันด่วน เมื่อพันตำรวจเอกประมวล นิลคุปได้รับรายงานจากสายดังนั้น จึงได้รายงานให้ พลตำรวจโทสำเนาวิทิตวรการผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และพลตำรวจโทวิโรจน์เป่าอินผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือทราบ จากนั้นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล จึงได้สั่งการให้พลตำรวจตรีมนัส ครุฑชัยยัน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีวิโรจน์เป่าอินผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือ พันตำรวจเอกเกษมบุรณปัทมะ พันตำรวจเอกพงศักดิ์กนิษฐกุล รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือ พันตำรวจเอกประมวล นิลคุปผู้กำกับสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือ พันตำรวจโทวินัยเป่าอินพันตำรวจโทคงเดชชูศรีพันตำรวจโทอุทัยนิ่มเสมอ รองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือ ร่วมการประชุมวางแผนเพื่อดำเนินการต่อไป ในเบื้องต้นก่อนที่จะได้รับรายงานมาจากสายนั้น ทางด้านพันตำรวจโทวินัยเป่าอินและพันตำรวจโทคงเดชชูศรีสองรองผู้กำกับมือปราบก็ได้ทราบว่าในเขตท้องที่ดังที่ได้รับรายงานมานั้น ได้เกิดมีกลุ่มแก๊งคนร้ายกลุ่มหนึ่งก่อเหตุร้ายปล้นทรัพย์และชิงทรัพย์ในเขตกรุงเทพมหานครมาหลายครั้งหลายหนแล้วโดยกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้จะใช้รถมอเตอร์ไซค์ และรถยนต์แท็กซี่ที่โจรกรรมมาเป็นพาหนะ หลังจากกระทำการแล้วก็จะทิ้งรถหลบหนีไป ซึ่งเหตุดังกล่าวนี้ ทางกลุ่มตำรวจสืบสวนก็ได้ส่งสายและเจ้าหน้าที่เข้าประกบจับตา ติดตามมาโดยตลอด และในครั้งนี้เห็นทีจะเข้าแผนที่หมายตาไว้ จากนั้น หลังจากที่ได้ประชุมวางแผนการเรียบร้อยแล้ว กำลังของตำรวจกองกำกับสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือจำนวนหนึ่ง โดยการนำของพันตำรวจโทวินัยเปาอิน พันตำรวจโทคงเดชชูศรีพันตำรวจโทภานุพงศ์สิงหราณอยุธยา พันตำรวจตรีวีรศักดิ์บุรพาการและร้อยตำรวจเอกสมชายโชติเศรษฐ์ได้แยกย้ายกันดักซุ่มในจุดสำคัญรอบธนาคาร4จุดโดยเฉพาะในซอยเทพนิมิตไพเราะซึ่งเป็นซอยอยู่ข้างธนาคารไทยพาณิชย์และเป็นซอยเปลี่ยวและสามารถหลบหนีออกสู่ถนนสายมิตรภาพได้อย่างสะดวกที่สุดได้นำรถยนต์พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ ตั้งจุดสกัดไว้อย่างแน่นหนา ก่อนถึงเวลากำหนดที่แก๊งโจรกลุ่มนี้จะเดินทางมาปฏิบัติการชั่วร้าย กำลังของเจ้าหน้าที่ ต้องรีบวางกำลังไว้ก่อนล่วงหน้าด้วยความฉับไวแต่ก็ดำเนินการอย่างเงียบเฉียบที่สุดเพราะขณะนั้นเป็นเวลากลางวันมีผู้คนเดินกันไปมาอย่างพลุกพล่านโดยเฉพาะกลุ่มประชาชน และกลุ่มพนักงานที่กำลังทำงานอยู่ภายในธนาคารไทยพาณิชย์ก็มีคนรับรู้เหตุร้ายเพียงไม่กี่คนเท่านั้นโดยกลุ่มของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในธนาคารก็เตรียมสอดส่องให้ความปลอดภัยร่วมด้วย และขณะนั้น ในซอยเทพไพเราะ มีบรรดาพวกขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ได้จอดเรียงรายรับคนอยู่ข้างธนาคาร ก็ได้ถูกสั่งให้ออกจากบริเวณไปอยู่ที่อื่นก่อนซึ่งพวกนี้ก็พากันแปลกใจมากว่า ทำไมจู่ๆตำรวจสั่งห้ามมาจอดรับคนแถวนี้ จนกระทั่งต่อมาหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.กลุ่มแก๊งโจรนี้ก็มาตรงเวลา ตามที่สายรายงานให้ทราบโดยครั้งแรกตำรวจได้สังเกตเห็นรถแท็กซี่ยี่ห้อนิสสันไม่เอี่ยมสีฟ้าอ่อนหมายเลขทะเบียน1ททหาร3718วิ่งมาจอดอยู่กลางถนนหน้าธนาคาร มีคนนั่งอยู่ภายในรถ2คนและยังไม่แสดงทีท่าว่าจะก่อเหตุร้ายแต่อย่างใดกระทั่งต่อมาได้เห็นมีรถจักรยานยนต์วิ่งมาจอดอยู่ด้านถนนแจ้งวัฒนะอีก2คัน คันหนึ่งเป็นรถยี่ห้อคาวาซากิสีเขียวรุ่น AR หม้อน้ำ 125 ซีซีหมายเลขทะเบียน2ขไข่4950มีชายขับขี่คนเดียว อยู่ในชุดกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตสีฟ้าสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินส่วนอีกคันหนึ่งเป็นรถยี่ห้อยามาฮ่าสีฟ้า แต่ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมีชาย2คนนั่งมาด้วย จอดอยู่อีกด้านหนึ่งของถนนแจ้งวัฒนะ และกลุ่มของชายทั้งหมด ครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่มองเห็น ทำเหมือนกับไม่ได้มาด้วยกัน จากกลุ่มพฤติการของกลุ่มคนร้ายชุดนี้ แม้ว่าจะพยายามตบตาตำรวจก็ตามแต่ลักษณะและท่าทางก็แสดงให้เจ้าหน้าที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน จนกระทั่งคนสองคนในรถแท็กซี่ เปิดประตูรถออกมาและกำลังจะเดินขึ้นไปบนธนาคาร ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ชายอีก3คน ได้จอดรถจักรยานยนต์แต่ติดเครื่องรอไว้ไม่ดับเครื่องเตรียมเดินตามมาร่วมสมทบ จังหวะนั้นเอง ถ้าหากจะรอเวลาต่อไปอีกคงจะไม่ได้การแน่ ดังนั้นกำลังของเจ้าหน้าที่ จึงได้แสดงตัวเพื่อขอจับกุมตัวทันที กลุ่มคนร้ายเมื่อเห็นดังนั้น ต่างก็คิดว่าติดกับตำรวจเสียแล้วแต่วิสัยของเสือร้าย ไอ้ที่จะยอมให้จับกุม เมื่อยังมีโอกาสนั้นไม่มีแน่ ดังนั้น ในช่วงนาทีอันระทึกใจก็ตามมา เมื่อกลุ่มคนร้ายได้ชักอาวุธปืนออกมาจากเอวจนแทบจะพร้อมกัน จากนั้นก็ลงมือสาดกระสุนปืนเข้าใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนทันทีพร้อมกับออกวิ่งหนี โดยสองคนที่ลงจากรถแท็กซี่กระโจนวิ่งหนีเข้าไปในซอยเทพไพเราะ ซึ่งมีตำรวจวางกำลังคอยสกัดกั้นอยู่ก่อนแล้ว ได้ประจันหน้ากัน ฉากการดวลปืนจึงได้ดังสนั่นขึ้นในซอยข้างธนาคารนั่นเอง ส่วนคนร้ายอีกชุดหนึ่ง ที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะ ซึ่งกำลังเดินทางมาสมทบ เมื่อเห็นเหตุการณ์เปลี่ยนไปเช่นนั้น ก็หันหลังกลับหมายวิ่งหนีขึ้นรถปรากฏว่าสองคนแรก ซึ่งจอดรถอยู่อีกด้านหนึ่งอยู่ใกล้รถกว่า ก็กระโดดขึ้นรถขับหลบหนีไปได้ส่วนอีกคนที่เหลือวิ่งถือปืนและสาดกระสุนเข้าใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รายล้อมอยู่ด้านหน้าอย่างถี่ยิบและพยายามจะกระโดดขึ้นรถที่ติดเครื่องรออยู่แล้ว แต่ก็ไม่ทันจะทำสำเร็จเมื่อกลุ่มเจ้าหน้าที่ได้ระวังอยู่ก่อนแล้ว ได้ลั่นกระสุนปืนยิงตอบโต้และถูกคนร้ายเข้าอย่างจัง ร่างเสียถลา ล้มทั้งรถทั้งคนอยู่ริมฟุตบาทข้างถนนหน้าธนาคารนั่นเอง เมื่อสิ้นเสียงปืนก็พบร่างของ3คนร้ายกลายเป็นศพทั้ง3คน จากนั้นเหตุร้ายจึงถูกแจ้งไปยังตำรวจเจ้าของท้องที่ได้ทราบ อันได้แก่สถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองขณะนั้น ร้อยตำรวจตรีธนงเกียรติพรหมประสิทธิ์กำลังปฏิบัติหน้าที่เป็นนายร้อยเวร เมื่อได้รับแจ้งเหตุร้ายว่า มีเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจกระทำวิสามัญคนร้าย3ศพแล้วจึงได้รายงานให้พันตำรวจโทวิชัยชุ่มจินดาสารวัตรใหญ่เมื่อได้ทราบแล้วจึงรุดเดินทางไปพร้อมกับพันตำรวจตรีทศวินสินพูนผลสารวัตรสอบสวนพันตำรวจเอกนายแพทย์อาภรณ์ รัตปกรณ์นายแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจและเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิป่อเต็กตึงไปถึงที่เกิดเหตุขณะนั้นได้มีประชาชนโดยมากกำลังล้อมวงดูศพคนร้ายที่ถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญนอนเสียชีวิตเรียงรายอยู่ด้านหน้าและด้านข้างธนาคารไทยพาณิชย์ศพแรกนอนเสียชีวิตอยู่ริมฟุตบาทริมถนนแจ้งวัฒนะเมื่อตรวจดูศพพบว่าถูกยิงเข้าบริเวณหางคิ้วขวา1นัดข้างตัวมีรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่ และมีอาวุธปืนขนาด.45 ง้างนกไว้ มีกระสุนปืนค้างในแม็ก2นัด ตรวจค้นหลักฐานในตัว มีเพียงกระเป๋าใส่เงิน และผ้าคลุมหน้าแบบไอ้โม่งสีน้ำเงิน1ใบ ในการสอบสวนต่อมาได้ทราบว่า คนร้ายคนนี้คือหัวหน้าแก๊ง ที่พาพวกมาดักปล้นเงิน มีประวัติร้ายกาจมาก และก่อคดีไว้หลายท้องที่มาแล้ว และเป็นที่ต้องการตัวของตำรวจหลายท้องที่ และได้หลบหนีซ่อนตัวมาอยู่ย่านวัดประดู่ธรรมาธิปัตย์เชิงสะพานพิบูลสงคราม แขวงบางซื่อ เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร จนได้รับฉายานามว่า ช้างวัดประดู่ ส่วนอีก2ศพอยู่ในซอยเทพไพเราะนิมิตร ข้างธนาคารนั้น ศพแรก ตรวจดูในตัวศพพบบัตรบริการวัดสายตาของบริษัทศักดิ์ชัยการแว่นจำกัด ระบุชื่อนายหัตถชัย รัตนโกสินทร์อายุ 25 ปี โรงเรียนบ้านขวาวทุ่ง อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ถูกกระสุนปืนเจ้าหน้าที่เข้าที่หน้าอก เหนือราวนมซ้าย1นัด และที่กกหูซ้ายอีก1นัด ข้างศพมีอาวุธปืนขนาด.22 ออโต้ ขึ้นนกค้างไว้ เหลือกระสุนที่ยังไม่ได้ยิงในแม็กอีก2นัด ส่วนศพสุดท้ายเป็นศพของคนร้าย นอนตะแคงเสียชีวิตอยู่บนถนน ลานจอดรถของธนาคาร ห่างจากศพที่2ประมาณ10 เมตร ถูกกระสุนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าที่ใต้หูซ้ายทะลุขมับขวาเพียงนัดเดียว และที่ข้างมือขวาพบอาวุธปืนขนาด.45 ตกอยู่ เหลือกระสุนในรังเพลิง1นัด และในแม็กอีก4นัด เมื่อตรวจค้นศพ พบบัตรเสียภาษีอากร ระบุชื่อนายประสิทธิ์ โพพัฒน์อายุประมาณ 25-30 ปี มีบ้านพักอยู่ในถนนมลิวัน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น แต่ถึงอย่างไร แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะได้พบหลักฐานอยู่ในตัวของศพแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อนัก จะได้ติดตามสอบสวนหาความจริงกันต่อไป จากนั้นก็ได้พิมพ์ลายมือไว้ เพื่อเช็คประวัติกันต่อไป สำหรับเบื้องหลังและประวัติของกลุ่มคนร้ายแก๊งนี้ ได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจโทคงเดชชูศรีรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน นครบาลเหนือ และเป็นมือปราบคนสำคัญในการพิชิตคนร้ายแก๊งนี้ว่า ได้รับรายงานมาจากสายก่อนล่วงหน้าแล้ว ว่าคนร้ายแก๊งนี้ โดยมีนายช้างวัดประดู่คนร้ายคนสำคัญเป็นหัวหน้า และวันดังกล่าวจะคุมพรรคพวกมาดักปล้นเงินเสี่ยใหญ่คนหนึ่ง เป็นเจ้าของกิจการบ้านจัดสรร จะมาเบิกเงินที่ธนาคารไทยพาณิชย์ถึง 700,000 บาท และกลุ่มคนร้ายแก๊งนี้ได้วางแผนเพื่อดักชิงเงิน และเมื่อทราบจากสายรายงานแล้ว ก็วางแผนเพื่อเผด็จศึก แต่คนร้ายได้ต่อสู้ จึงต้องจัดการขั้นเด็ดขาดกัน ดังที่เห็น แต่ที่ยังไม่ได้แจ้งให้ทางตำรวจเจ้าของท้องที่ทราบนั้น เพราะครั้งแรกคิดว่าเป็นเขตของตำรวจบางเขน และที่ยังไม่แจ้ง เพราะเวลามันฉุกละหุกจริงๆสำหรับรถแท็กซี่พาหนะของคนร้ายนั้น เมื่อตรวจดูหมายเลขแล้วปรากฏว่าเป็นรถซึ่งถูกคนร้ายปล้นมา เมื่อเวลา 21 นาฬิกาของคืนวันที่ 15 ธันวาคม 2529 และเจ้าของรถก็ได้แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวไว้แล้ว ส่วนรถมอเตอร์ไซค์กำลังเช็คอยู่ว่าใครเป็นเจ้าของ สำหรับประวัติของนายช้างวัดประดู่หัวหน้าแก๊งในครั้งนี้ มีบ้านเดิมอยู่จังหวัดเพชรบุรี เป็นมือปืนรับจ้าง และได้ก่อคดีปล้นทรัพย์ และชิงทรัพย์มาหลายท้องที่ด้วยกัน ได้แก่ที่จังหวัดราชบุรี เพชรบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และในเขตท้องที่ของกรุงเทพมหานคร โดยมีพรรคพวกทั้งหมดด้วยกันประมาณ 10 คน และเมื่อก่อคดีเกิดขึ้นในหลายท้องที่แล้ว ก็จะหลบหนีจากภูธรเข้าไปอยู่ในกรุงเทพ โดยได้มาหลบอาศัยซ่อนตัวอยู่ในซอยวัดประดู่ธรรมาธิปัตย์ เชิงสะพานพิบูลสงคราม แขวงบางซื่อ เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร และขณะที่นายช้างหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่นั่นเอง ก็ได้ออกตระเวนก่อคดีไว้หลายแห่งด้วยกัน จนได้รับขนานนามชื่อว่า ช้างวัดประดู่ เราสืบรู้มานานแล้ว แต่ไม่มีหลักฐานชัด จึงได้คอยจับตามมาตลอดทุกระยะ จนกระทั่งสืบรู้แน่ชัดว่า จะพาสมุนมาดักชิงเงินในครั้งนี้ จนเกิดเหตุขึ้นดังกล่าว สำหรับประวัติคดีที่3คนร้ายได้ก่อขึ้นแล้วมีดังนี้ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2527 เวลาประมาณ 12 นาฬิกา นายช้างกับพวก ร่วมกันใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะ สังหารนายอุทัย วนานันท์จนถึงแก่ความตาย เหตุเกิดข้างสนามยิงปืนรด.เขตท้องที่สน.พระราชวัง และในปีเดียวกัน ได้ร่วมกันจับตัวชาวจีนฮ่องกงไปเรียกค่าไถ่ ในเขตสถานีตำรวจภูธรอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ต่อมาวันที่ 16 พฤศจิกายน 2528 เวลาประมาณ 17 นาฬิกา รับจ้างจากหญิงเมียหลวงคนหนึ่ง มีอาชีพอยู่ในตลาดดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เป็นเงินถึง 80,000 บาท นำอาวุธ M16 มาสังหารเมียน้อย ชื่อนางทองคำ บูรณสิริรักษ์ จนถึงแก่ความตาย เหตุเกิดที่หน้าร้านเสริมสวยทิพย์ ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 9 ตำบลดอนทราย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี จากนั้นเมื่อต้นปี 2529 เวลาประมาณ 20 นาฬิกา นายช้างได้ร่วมกับพวก ใช้อาวุธปืนสังหารคนตาย ที่ห้องอาหาร ใกล้กับโรงภาพยนตร์ศรีกระทุ่มแบน อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร และครั้งหลังสุด เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2529 นายช้างกับพวกได้ดักปล้นรถแท็กซี่ จากซอยลาดพร้าว 101 และได้นำรถแท็กซี่คันที่ปล้นมาดังกล่าว มาเป็นพาหนะในการดักปล้นเงิน หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ และเกิดต่อสู้กับตำรวจ จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายดังกล่าว สำหรับเหตุการณ์3โจรร้าย ที่ดักชิงเงินหน้าธนาคาร และถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญในครั้งนี้ ปรากฏว่าพลตำรวจเอกณรงค์ มหานนท์อธิบดีตำรวจได้ให้ความสนใจไปอย่างยิ่ง และได้เรียกนายตำรวจชุดปราบปรามพิชิตสามเสือร้ายเข้าพบในวันรุ่งขึ้น เพื่อขอทราบรายงานของการก่อเหตุร้ายของกลุ่มโจรร้าย ที่ปฏิบัติการเย้ยกฎหมายในครั้งนี้ ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้ว มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ